แล้วทุกคนตื่นเต้นมากพีพิทักษ์เจนครับก็ได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมากเอารมาแ่จะไข่ชุดละร้อยได้ห้าใบ đã có rồi đó đó นะครับของประคุณนะโอ้ย

ไม <dı DANIEL> no, ่วไอะไรดีานกลางาเ็ใจจำอเอาต้องปนพนะเดินไว้ออยากนอน